กราบสวัสดีพี่พี่ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆมาแบ่งปันพี่พี่ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับวันนี้ได้พระสวยๆนะครับพระสวยๆนะครับมีชุดหลวงพ่อเงินนะครับมีชุดเบญจภาชีเก่าๆนะครับหลวงพ่อเงินสวยๆครับหลายองค์นะครับมีเบญจภาชีมีสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับ สององค์นี้ทีเด็ดครับผมเจ้าของเดิมซื้อมาแพงนะครับซื้อมาแพงมากนะครับ นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนะครับนี่ครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้นะครับพิมพ์นิยมเนื้อสวยนะครับ มีแร่นะครับนี่ครับเม็ดแร่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับจะมีส่วนผสมของพวกแร่เหล็กต่างๆนะครับแร่เหล็กต่างๆนะครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับเนื้อเก่านะครับเป็นพิมพ์นิยมได้พิมพ์เข้าตากรรมการนะครับพิมพ์ถูกต้องนะครับพิมพ์ถูกต้องนะครับนี่จะขึ้นพวกกระแส เงินนะครับกระแสเงินกระแสทองนะครับตามซอกตามองค์พระนะครับองค์นี้เจ้าของเดิมเลี่ยมทองไว้นะครับเป็นพระที่เขาห้อยติดตัวไว้นะครับพระเนื้อโลหะเก่าย่นนะครับพระเนื้อโลหะเก่าย่นนะครับ นี่ครับเส้นริ้วจีวรต่างๆสวยคมนะครับองค์นี้สวยนะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับองค์นี้เดิมทีเจ้าของซื้อมา 70,000นะครับนะ องค์นี้นะครับเขาบอกผมเขาซื้อมา 70,000นะครับองค์นี้พี่ๆท่านใดชอบนะครับวันนี้ผมตีมาแลกเหมามารวมของมานะครับได้มาในราคาไม่แพงมากนะครับ ได้มาราคาไม่แพงมากนะครับองค์นี้ผมเปิดไว้ 9,000 นะครับเอา 9,000 นะครับเลขสวยนะครับเลขสวยนะครับพระทุกองค์มีเนื้อคู่ครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับชอบตรงมี แร่เหล็กตรงนี้นะฮะแม่เหล็กดูดติดนะครับมาแม่เหล็กดูดติดองค์นี้ห้อยองค์เดียวเอาอยู่นะครับนี่ครับผมสวยๆเลยนะครับต่อไปอีกองค์หนึ่งครับอีกองค์หนึ่งจะเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับสีเงินเลยนะครับสีเงินเงินเลยนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะครับเนื้อสำริดเงินนะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสำริดแก่เงินนะครับองค์นี้ก็ขึ้นคราบเขียวนะครับก็ผ่านการใช้มาบ้างนะครับผ่านการใช้มาบ้างนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับนี่ครับผม พี่ๆท่านใดชอบนะองค์นี้ผมเอา 2,000 นะครับองค์นี้ได้มาเบาๆนะครับอาจจะมันจะสะท้อนไฟนะครับสะท้อนไฟ นะครับนี่ฮะแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์นี้เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับต่อไปมาดูเป็นพระกุนะครับพระกุนะครับพระกุอันนี้จะเป็นพระลีลากุวังหินนะครับพระลีลากุวังหินนะครับเนื้อเก่าสวยดูง่ายครับพระลีลากุวังหินนะครับองค์นี้ก็ตามสภาพนะครับแต่ว่าพระสวยดูง่ายนะครับกุวังหินพิษณุโลกเป็นพระที่ ชินเงินที่หายากนะครับใช้แทนพวกชินราชใบเสมาอะไรต่างๆได้เลยนะครับนี่ครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับองค์นี้เนื้อสวยครับเนื้อสวยนะครับพระลีลากุวังหินนะครับองค์นี้เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่าน2497ครับองค์นี้นะครับพิมพ์ปิดทองกรรมการนะครับดูห่วงนะครับห่วงเก่าเลยนะครับห่วงเก่าขึ้นสนิมนะครับเจ้าของเดิมเขาติดตัวไว้นะครับองค์นี้เป็นปิดทองกรรมการเนื้อแห้งนะครับเนื้อแห้งเก่าเลยนะครับนี่ครับองค์นี้เก่าปึ๊กเนี่ยใส่กรอบดูเจ้าของเดิมเขาใส่แบบสวยคลาสสิกเลยนะครับนี่จะปิดทองนะครับจะปิดทองนะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่าน2497นะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับอาจจะตื้นไปหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะโดนถูโดนใช้มานะครับพระอาจจะโดนถูโดนใช้มานะครับแต่ว่าโดยรวมพระดูง่ายดีนะครับนี่ครับเป็นเนื้อว่าน2497นะครับเนาะเนื้อว่าน2497คนนี้จะเป็นขุยกรอบนะครับจะเป็นกรอบนะครับมาเพราะว่ามันอยู่ในยัดอยู่ในกระดาษนะครับยัดอยู่ในกระดาษ กรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับหลวงปู่ทวดเอา 1,500 นะครับพี่ๆนะครับราคาแบบนั้นนะครับแบ่งปันนะครับเอา 1,500 บาทนะครับปุ๊บ1,500 บาทนะครับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่าน2497นะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับต่อไปเป็นพระวัดพับนะครับองค์นี้ดูง่ายสุดๆนะครับดูง่ายสุดๆเลยนะครับ สามองค์นี้นะครับเดิมทีเจ้าของซื้อ มาหลักหมื่นนะครับ ซื้อมาหลักหมื่นนะครับเขาเหมารวมมานะครับ3องค์นี้รู้สึกจะซื้อมาเกือบ 50,000 หรือเท่าไหร่นี่นะครับที่เขาบอกผมนะครับอย่างว่านะครับสมบัติผัดกันชมนะครับสมบัติผัดกันชมนะครับ ก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนอันนี้ผมแลกพระบูชาไปนะครับเขาแลกพระบูชาไปนะครับ3องค์นะครับ3องค์นะครับก็แลกพระบูชาไปนะครับเอามาแบ่งต่อครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มานะครับวัดพับองค์นี้ดูง่ายนะครับดูง่ายนะครับเนื้อแก่มวลสารนะครับแต่ว่าด้านหน้าอาจจะ สึกไปหน่อยนะครับด้านหน้าสึกไปหน่อยนะครับอันนี้เอา 2,000 นะครับราคาแบ่งปันนะครับเอา 2,000 บาทครับผม 2,000 บาทนะ เป็นพิมพ์สมาธินะครับองค์นี้นะครับวัดพับพิมพ์สมาธินะครับต่อไปมาดูสมเด็จนะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันนะราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆนะครับเดี๋ยวดูองค์แรกกันแล้วกันนะครับองค์แรกจะเป็นวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเจ้านี้ผมเคยได้ฐานแซมมาองค์นะขายได้หลักหมื่นกันนะครับ เนื้อเก่าเนื้อสวยจริงนะครับเนื้อเก่าเนื้อสวยจริงแต่พระอาจจะมีซ่อมนะครับพระมีซ่อมนะครับด้านข้างนะครับ จะแตกนะครับตามสภาพนะครับดูรักนะครับรักทองเก่านะครับรักทองเก่านะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับองค์นี้บอกเลยนะครับ พิมพ์ทรงถูกต้องนะครับพิมพ์ทรงถูกต้องนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับองค์นี้เก่าจริงครับเก่าจริงนะครับ พิมพ์ทรงถูกต้องด้วยนะครับเข้าตามตำรานะครับเข้าตามตำรานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับอย่างที่บอกนะครับเจ้าของเดิมซื้อมาชุดนี้3องค์ซื้อมาน่าจะประมาณ 50,000 นะครับประมาณ 50,000 นะครับ วันนี้มาเป็นของผมแล้วครับนะมาเป็นของผมนะครับก็นำมาแบ่งปันพี่ๆนะครับเผื่อเจอเนื้อคู่นะครับเผื่อเจอเนื้อคู่นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสมเด็จองค์นี้ผมขอเปิดไว้ 5,000 นะครับเปิดไว้ 5,000 บาทนะครับพระ 5,000 บาทนะครับขายไม่ได้ไม่เป็นไรครับมาของไม่บูดไม่เน่าไม่เสียนะครับสมเด็จไปที่ไหนถือไปที่ไหนนะครับเผื่อเจอเนื้อคู่นะครับก็ได้เงินนะครับได้เงินนะครับพระสมเด็จนะครับองค์นี้ขอเปิด 5,000 นะครับเปิด 5,000 บาทนะครับแล้วอีกองค์หนึ่งครับองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ฐานแซมเหมือนกันนะครับเนื้อหาก็เก่ามันสุดๆครับ เนื้อหาเก่ามันสุดๆนะครับองค์นี้พิมพ์ฐานแซมนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับ องค์นี้นะครับแค่ดูข้างหลังก็ สุดยอดเลยนะครับแค่ดูข้างหลังก็สุดยอดแล้วนะครับ ดูลักดูเนื้อนะครับนี่ครับมันจะมีพวกเศษไม้เศษ ไม่แน่ใจเศษจีวรหรือเปล่านะครับจะมีพวกเศษไม้เศษอะไรต่างๆนะครับแต่เนื้อหานี่เก่าสุดๆนะครับนี่ครับเก่าสุดๆนะครับสภาพสวยนะครับสภาพ ถือว่าสวยนะครับสภาพนี้นะครับสภาพนี้นะครับนานๆจะได้มาทีนะครับนานๆจะได้มาทีนะครับองค์นี้ขอเปิด 5,000 บาทนะครับผมขอเปิด 5,000 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่ องค์นี้ถือว่าเก่าเด็ดนะครับถือว่าเก่าเด็ดนะครับเอา 5,000 บาทนะครับกับ 5,000 บาทพระสวยนะครับพระสวยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นสมเด็จองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ก็เนื้อแก่มวลสารนะครับเนื้อออกน้ำตาลเข้มๆนะครับเนื้อตุ๊บตับนะครับเขาเรียกเนื้อตุ๊บตับแก่มวลสารนะครับเนื้อออกน้ำตาลเข้มๆสวยๆแบบนี้ครับออกน้ำตาลเข้มๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าเนื้อมันนะครับมา องค์นี้เอาราคาเบาๆนะครับองค์นี้นะครับเอา 2,000 นะครับองค์นี้ขอ 2,000 บาทนะครับขอ 2,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปจะเป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะครับขุนแผนบ้านกลางนะครับองค์นี้สภาพใช้นะครับสภาพใช้จะบินข้างบนหน่อยนะครับบินข้างบนหน่อยนะครับสภาพนี้ถ้าฟอร์มเต็มๆก็ได้หลายบาทนะครับได้หลายบาทนะครับนี่ฮะเนื้อเก่าๆเลยนะครับเนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้ฮะเนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้องค์นี้ดูง่ายนะครับขุนแผนบ้านกลางนะครับองค์นี้ดูง่ายนะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยมใหญ่นะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยมใหญ่นะครับนะเม็ดแร่ต่างๆครบถ้วนลอยๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้เอา 1,500 แล้วกันนะครับพระบินนะครับพระบินนะครับดูกรอบนะครับดูกรอบนะเจ้าของเดิมห้อยมาติดตัวมานานนะครับดูจากกรอบนี่เก่ากึกเลยนะครับเก่ากึกเลยนะครับต่อไปรายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับพระแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับพระแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อดินนะครับปี 13นะครับจะเห็นเส้นเนี่ยครับเส้นผิวคมนะครับเส้นหูนะครับใบหน้านะครับนี่ฮะเส้นหูสวยคมนะครับนี่ครับคมสวยนะครับแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อดินนะครับแหวกม่านแหวกอุปสรรคปัญหานะครับองค์นี้เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับหลวงพ่อกวยแหวกม่านนะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระซุ้มกอนะครับองค์นี้นะครับพระซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับอันนี้เอามาแบ่งปันแล้วกันนะครับองค์นี้ก็อยู่มันรู้สึกว่าจะอยู่นานนะครับอยู่นานปุ๊บอยู่นานนะครับ
Sesuai mana
เทียมเป็นพร้อมตลับนะครับมาพร้อมตลับเงินนะครับเป็นพระซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับองค์นี้ใช้พุทธคุณได้เลยนะครับพระดูง่ายนะครับพระดูง่ายเดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับพระจะออกยากนะครับนี่ครับมาเนื้อแร่ต่างๆนะครับดอกมะขาม คือพระด้านหลังนี่เหมือนจะโดนฝนมานะครับโดนฝนมานะครับเนื้อดินละเอียดยิบเลยนะครับเนื้อดินละเอียดยิบนะครับพระสวยนะครับพระสวยนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับหลวงพระซุ้มกอองค์นี้นะครับเป็นพระซุ้มกอ พิมพ์กลางนะครับมาพร้อมตลับเงินนะครับมาตลับเงินพร้อมห้อยนะครับเนื้อออกมะขามเปียกนะครับหนึกนุ่มนะครับเม็ดแร่ดอกมะขามสวยๆแบบนี้ครับเม็ดแร่ดอกมะขามสวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ขอ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับสำหรับพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอนะครับองค์นี้เอา 2,000 นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0979566370นะครับต่อไปเป็นพระผงวัดปากน้ำนะครับพระผงวัดปากน้ำองค์นี้สวยนะครับสภาพสวยนะครับเคลือบชะแลกสวยงามนะครับมาพร้อมตลับนะครับมาพร้อมตลับนี่ฮะพระผงวัดปากน้ำนะครับมาพร้อมตลับอันนี้เอา1,000 เดียวแล้วกันนะครับราคาแบ่งปันนะครับนี่ขอแถมเข้ามานะครับขอแถมเข้ามานะครับต่อไปมาดูเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินชุดนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับอันนี้องค์ที่1ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ชุดนี้ขอเปิดองค์ละ 1,500 นะครับเปิดละ 1,500 มาใหม่นะครับมาใหม่นะครับเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าเนื้อมันนะครับเนื้อออกผิวอมเหลืองอมเขียวนะครับอมเหลืองอมเขียวนะครับนี่ใต้ฐานนะครับใต้ฐานแบบนี้นะฮะมีแทงรอยตะไบนะครับรอช่อเก่าโบราณนะครับรอยแทงตะไบเก่าๆรอช่อเก่าโบราณเก่าๆมันๆแบบนี้ครับผมอันนี้องค์ที่1นะครับเอา 1,500 บาทครับ
ขอยืมดูโทรศัพท์หนูได้ไหม
องค์ที่1 ครับ 1,500 บาทนะครับผม ต่อไปองค์ที่2นะครับองค์ที่2นะครับพิมพ์นิยมนะครับดูนะครับเนื้อย่นนะครับเนื้อย่นแห้งนะครับเนื้อย่น เป็นรากผักชีนะครับตาหมวกแก๊ปตาพระอินทร์มันจะนะครับก็หล่อก็จะมีพวกเนื้อเกินต่างๆนะครับเนื้อเกินต่างๆนะครับเนื้อหามันๆนะครับเนื้อหามันๆนะครับเนื้อโลหะเก่าย่นนะครับขึ้นเกล็ดกระดีนะครับน้ำทองกระจายทั่วองค์นะครับนะอันนี้องค์ที่2นะครับผมองค์ที่2นะครับเอา 1,500 บาทครับผม 1,500 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3องค์นี้ยิ้มสวยครับเนื้อย่นแห้งเก่านะครับเนื้อออกอมเขียวอมเหลืองนะครับอมเขียวอมเหลืองนะครับขึ้นเกล็ดกระดีต่างๆทั่วองค์นะครับขึ้นเกล็ดกระดีทั่วองค์เลยนะครับโดยรวมพระสวยนะครับโดยรวมพระสวยนะครับ1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับต่อไปองค์ที่4นะครับองค์ที่4นะครับนี่ฮะองค์ที่4นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับจะมีพิมพ์เนื้อเกินต่างๆนี่ฮะ ชุดนี้ขอ 1,500 บาทนะครับ1,500 บาทนะครับ1,500 บาทนะครับนี่ครับผมเอา 1,500 บาทนะครับผม ต่อไปองค์ที่5ครับองค์ที่5หลวงพ่อเงินชุดนี้สวยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปองค์ที่6ครับนะองค์ที่6นี่ครับเนื้อเก่าๆนะครับเนื้อเก่าๆปึ๊กๆมันๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อย่นแห้งนะครับเนื้อย่นแห้งนะครับ อาจจะผิวโดนพระโดนเหงื่อโดนใครนะครับกับพระจะผิวตึงๆมันๆนะครับแต่ว่าแห้งเก่านะครับเขาเรียกอะไรเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับอันนี้เอา 1,500 บาทนะครับองค์ที่6นะครับต่อไปองค์ที่7ครับนี่ครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่7นะครับพิมพ์นิยมนะครับมา 1,500 บาทนะครับต่อไปองค์ที่8ครับองค์ที่8นะครับเนื้อจะย่นๆแห้งๆครับ เนื้อย่นๆมันๆครับนะอันนี้องค์ที่8นะครับดูกระแสการหล่อนะครับก็จะมีพวกทองผสมนะครับขึ้นเกล็ดกระดีกระแสทองนะครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับ 1,500 บาทนะครับองค์ที่8นะครับต่อไปองค์ที่9ครับ องค์ที่9นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ นี่ฮะองค์ที่9นะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันอันนี้องค์ที่10ครับองค์ที่10เนื้อสวยเก่านะครับอันนี้องค์ที่10นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับอันนี้องค์ที่10นะครับผม <coughs> ต่อไปองค์ที่11นะครับองค์ที่11นะครับอันนี้จะมี12องค์นะครับหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้องค์ที่11นะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยมากนะครับหลวงพ่อเงินนะครับชุดนี้เก่านะครับเนื้อเก่ามันนะครับ 1,500 บาทนะครับอีกองค์หนึ่งครับองค์ที่12นี่ครับองค์ที่12นะครับเนื้อสวยปึ๊กๆครับ เนื้อสวยนะครับอันนี้องค์ที่12นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับฝาก ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ